ส่งกำลังใจให้นะครับคุณสงกรานต์ เตชะณรงค์หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยก็ต้องเข้าโรงพยาบาลหลายวัน รวมถึงมีกำลังใจดีๆนะฮะจากน้องปีใหม่ก็เขียนการ์ดไปให้คุณพ่อ แล้วก็บอกให้คุณพ่อหายไวๆ ในการ์ดก็มีข้อความของแอฟ ทักษอรด้วย แนบท้ายมาบอกว่าหายเร็วๆนะคะ ต่อมาครับหนุ่มสงกรานต์ก็ได้อัปเดตรูปผ่าน Instagram Story ก็บอกว่า ICU มา เจ็ด วันได้เวลากลับมาดูแลสุขภาพ พร้อมทั้งโพสต์ภาพคู่กับคุณแม่ขณะที่มาเยี่ยมที่โรงพยาบาล เขียนข้อความนะครับว่าแม่มาเยี่ยมบอกแม่ไม่ต้องห่วงแล้ว แข็งแรงมากตอนนี้มีอะไหล่ไทเทเนียมเพิ่มขึ้นอีกชิ้นหนึ่ง ก่อนจะเผยภาพบาดแผลบนใบหน้านะฮะระบุข้อความว่าขอบพระคุณจากใจจริงๆ คุณหมอทุกท่าน และคุณพยาบาลทุกท่านที่ช่วยกรุณาดูแลผมเป็นอย่างดีครับ กว่า Face ไอ ดี จะจำผมได้ อันนี้คือหมายถึงว่าในโทรศัพท์นะ
อืม
ดูหน้าสินะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย พูดถึงการบาดเจ็บของสงกรานต์คือเมื่อช่วงต้นช่วงประมาณเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวปั่นจักรยาน ตอนเช้ากลุ่มเพื่อนที่เขาใหญ่เนี่ยแหละ
ค่ะ
แต่ว่าขณะปั่นจักรยานอยู่เกิดอุบัติเหตุครับไปชนกับรถกระบะที่จอดอยู่ข้างทางอย่างจัง ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะกระดูกซี่โครงหักแล้วก็ไปทิ่มปอด
อืม ค่ะ
ทะลุนะ แล้วก็ถูกส่งตัวมารักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราช
อืม
โดยก็ต้องรักษาตัวอยู่ภายในห้อง ICU หลายวันครับ โดยก็มีทีมแพทย์ติดตามอาการอย่างใกล้ชิดจนอาการดีขึ้นตามลำดับ ซึ่งทางทีมข่าวติดต่อไปยังหาหาคุณสงกรานต์นะครับ แล้วก็ได้พูดคุยกันเล็กน้อย เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้ยังให้สัมภาษณ์ไม่ไหว ยังไม่ได้บอกว่าสาเหตุบาดเจ็บคืออะไร และระหว่างที่พูดคุยกันก็มีการไอแทรกขึ้นมาเป็นระยะระยะด้วยครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage TrueInside เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ